สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้พวกเราก็พาเข้าป่าทุกคน วันนี้เราจะมาหาหยวกกล้วยค่ะ นี่นะคะน้องชายเนี่ยฟาลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาข้างในของมันค่ะ แล้วก็เราได้หัวปีด้วยนะคะ ทุกคน นี่ได้หัวปีมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเอาของน้องชายนะคะ
นี่
ไม่เหมือนกันนะ แต่ต่างกันไปนะคะ
ใช่แล้วแต่ความถนัดของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ว้าว อันนี้ต้นเดียวก็พอเลยเนาะ
นี่
ใช่
ตอนแรกน้องฝนคิดว่าจะเอาสองต้นไม่เอาแล้วค่ะเอาแค่ต้นเดียวพอละ ต้นกล้วยนี่ก็คือถ้าเราตัดออกมันก็จะออกมาใหม่นะคะ มันไม่ใช่แบบอ่าทำลายอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้เหมือนกับว่ารอยที่เขาก็มาตัดทิ้งที่เพื่อให้มันออกมาใหม่นะ นี่จะเป็นต้นกล้วยป่านะคะ ไม่ใช่ต้นกล้วยธรรมดาด้วยนะ มันเป็นต้นกล้วยป่าทุกคน
ต้นกล้วยก็มีหลายอย่างเนาะ
ใช่ มีหลายอย่างเลย ต้นกล้วยป่าก็มีต้นกล้วยบ้านก็มีถ้าบ้านที่เขาเอาไปปลูกกันอ่ะ มันมีในป่าด้วย แต่ว่ามันไม่อร่อยสู้ต้นกล้วยป่าแบบนี้บ้านๆไม่ได้นะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกไปปรอยอยู่นิดนึงค่ะ แล้วค่ะ นี่เราจะเอาแค่ยอดอ่อนนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูสิ สวยมากเลยนะคะ ขาวขาวขาวอวบๆเลยว้าว
อุ้ย
นี่แหละ ใช่แบบนี้นะคะ นี่ ได้แล้ว อันนี้จะเป็นยาของมัน โอ้โห เป็นแค่แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าในเมืองนี่เขาขายกันยังไงนะคะ บนดอยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันส่วนใหญ่และส่วนมากแล้วมันไม่ค่อยมีคนกินกันเนาะ ถ้าแบบมันไม่ใช่ เอ่อไทยใหญ่หรือว่าคนที่เคยกินอย่างนี้ไม่ใช่นี่เขาไม่ค่อยกินกันไม่นิยมกินอ่ะ
ใช่ เพราะว่าต้นกล้วยนี้เขาจะเอาไว้ให้กินแต่หมูนะคะ
ใช่ บนดอยบ้านเรา ถ้าเป็นคนลาหูนี่เขาไม่กินเนาะ <laughs> จริง
<laughs> ใช่ อันนี้จริง
ลาหูนี่เขาไม่กินนะ แต่ถ้าน้ำฝนนี่ก็คือไม่เหลือค่ะ เอามาทำเมนูอร่อยอร่อยกิน
หรือว่าเขาไม่รู้หรือเปล่า
แซ่บๆเขาน่าจะไม่รู้ว่าเอามาทำเอามาทำเมนูได้หลายๆอย่างอย่างเนี้ย่
ใช
สวยๆอ่ะดูสิยาวๆแบบนี้เลย ระหว่างที่น้องชายเขาไปหาหัวปีนะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะเอาอีกเท่านึงค่ะ พี่สาวก็บอกว่าเอามาฝากด้วยนะคะแล้วแค่นี้ยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวถ้าเอาไปกินจริงๆแล้วเนี่ย ที่บ้านคนเยอะใช่ไหมเราก็ต้อง เอ่อเอาเอาไปแบ่งกันอย่างนี้นะคะ นี่ ได้แล้วค่ะ ว้าว สวยมากๆเลยอ่ะ ยางก็คือแบบเยอะมาก อันนี้ก็หวานอยู่นะคะ ไม่แปลกที่หมูชอบกินต้นกล้วยต้นกล้วยมันก็มีมันก็หวานแล้วก็มีน้ำด้วย นี่ เราจะใส่ตะกร้ากลับบ้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ได้หัวปีด้วยนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่หยวกกล้วยของเรานะคะ ก็พอแล้วค่ะ ได้หัวปีด้วยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ดีกว่าอยู่บ้านนะคะ ถ้าอยู่บ้านนี่ก็คือเราจะไม่มีอะไรกิน ถ้าเราเข้ามาป่านี่เราก็มีอะไรหลายอย่างเลยนะคะ ให้เราหากินข้างบนยังไม่พอนะยังมีหน่อไม้อีกนะคะ หน่อไม้ก็เยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูหน่อโมหน่อไม้อะไรต่างๆอีกนะคะเนาะ อี พี นี้ก็คือฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย